เด้อค่ะเด้อมื้อนี้อาจารย์เนี่ย มาแจกสูตรฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะอาจารย์เนี่ยเฮ็ดให้เบิ่ง รับบ่หวาดบ่ไหวเลยติโทรศัพท์
สาม
มื้อวานนี่โทรหาโอ้ยอาจารย์ปิดเครื่องเลยค่ะเอ่อ สูตรเลขวิ่งอาจารย์เขาเนาะค่ะบัดที่นี่เลขวิ่งกับเขาทั้งสี่ทั้งเก้าเนาะค่ะทั้งบนทั้งล่าง อาจารย์ก็เลย ปิดโทรศัพท์เลยค่ะอาจารย์เมียอาจารย์ว่า ก็หลายๆคนเนาะค่ะเนาะ
เอามาเอามา เป็นยังเห็นไม่ถือ เออ
ว่ากันเอาอัน น้ำมันไปให้อาจารย์น้ำมันโอ้ย รถน้ำมันเบิดว่าสิไปตลาดประสันไปบ่ฮอดค่ะอาจารย์ไปบ่ฮอดตลาด ก็เลยซื้อน้ำมันไปให้อาจารย์อาจารย์ก็เลยได้แวะมาหาเนาะค่ะเนาะ กะถ้าได้อาจารย์แวะมาหานี่งวดได้ถือเลขงวดนั้นได้สาบานนาเนี่ย ก็เบิ่งว่าอาจารย์สิให้จังใดเนาะค่ะในตัวเลขเนาะค่ะเนาะ เลขออก เจ็ดเก้ามันเป็นตรงกับเลขอันเด้อค่ะเจ้ามือบ่รับ เจ้ามือบ่รับกะผู้ใดซื้อลอตเตอรี่ไปกะดีเนาะค่ะเนาะก็คือเก่าสนับสนุนคือรัฐฉลากกินแบ่งเด้อพี่น้องเด้อ
สร้างคิดยังก่อน
สร้างเฮ็ดเวียกแหมอาจารย์ถ้าสร้างได้เฮ็ดเวียกนี่
อ๋อ
สร้างบ่ปากน้ำก้นดอกสิเป็นจังซี่ล่ะค่ะอาจารย์อืม
เจ็ดห้า อืม ห้า
They have same your color.
<laughs>
อาจารย์หัวโลกอาจารย์หัวโลก
เออ
Should buy gasoline, not hair color.
เออ
โอ้ so I think so.
อืม อืมมันยังเสีย
อาจารย์เขียนเลขให้ วันนี้อาจารย์มักตัวใดค่ะ
ผมมักศูนย์ก็หานี่นะ
ศูนย์ก็หามักคักบ่ค่ะ
ศูนย์ก็หา
อาจารย์มักเลขศูนย์ก็เลขหาเด้อค่ะเด้องวดนี้
สิบหกกันยาเนาะ
สิบหกกันยาเด้ออาจารย์งวดนี้ เนาะงวดวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อาจารย์เนี่ยเขียนให้เราเด้อค่ะ เด่นหนึ่งศูนย์ห้าวิ่งคือศูนย์กับห้าเด้อค่ะเด้อแล้วก็จับคู่ให้ก็คือศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสี่สองห้าสองเจ็ดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
สำหรับเลขที่ชอบเด้อค่ะเด้ออาจารย์ชอบ ศูนย์ห้าหนึ่งสองสองห้าแต่กะอยากให้ซื้อไว้บนทุกตัวเด้อค่ะเพราะว่าเลขอาจารย์ก็คือว่าล่ะค่ะมีเขามีหลุดแต่ว่างวดงวดวังหันเลขวิ่งเขาเด้อค่ะเลขสี่กับเลขเก้าเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะงวดนี้กะคือเก่าวิ่งก็คือเด่นก็คือ ศูนย์กับห้าเด้อพี่น้องเด้อกะไปจับใส่กันเอาค่ะสำหรับเลขเด่นสามตัวก็คือหนึ่งศูนย์ห้าเลขวิ่งก็คือศูนย์ห้าเนาะค่ะเนาะอาจารย์กะให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อใส่วิจารณญาณในการชมว่าสามารถยังรู้ว่าเลขสิออกตัวใด กะขอบคุณอาจารย์เนาะค่ะเนาะที่ให้เป็นแนวทางให้แฟนช่อง เอฟ ซี ได้ไปต่อเต็นต่อมือเนาะค่ะได้ยินว่ารับโทรศัพท์อย่างครั้งที่อาจารย์
ครับครับครับ
จนได้ปิด
มันจะปิดมันก็
จนอาจารย์บ่มีเวลาค่ะคือว่าแบบยังขึ้นก็โทรมาเนาะค่ะก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะถ้าอาจารย์บ่ได้รับไผเพราะว่าลางเที่ยอาจารย์ก็อยากสิพักผ่อนนำเนาะค่ะแล้วก็แบตเบิดเนาะอาจารย์เนาะ
แบนหมดครับแบนหมด
มื้อวานนี้สาบนาโทรหาก็บ่ติดค่ะคือว่าแบตเบิดแล้วก็อาจารย์ก็สิเสียบทิ้งไว้ค่ะว่าโทรหาบ่ติดแสดงว่าแบตเบิดค่ะอาจารย์บ่เคยปิดเครื่องเนาะอาจารย์เนาะส่วนมากแบตสิเบิดเด้อค่ะก็ฝากไว้นะคะเอาสุดท้ายนี้ก็ให้อาจารย์บอกบุญบอก
ครับ
อ่ากับบอกโซ่บอกลาไปแฟนช่อง เอฟ ซี กันแล้วแต่ดวงเด้อค่ะเด้อดวงสมพงษ์กันก็ได้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณหลายๆค่ะอาจารย์